ดูเข็นให้มันตรงๆหน่อยทางน่ะ อยากกินเองก็ต้องทำเองสิ ใกล้จะถึงแล้วเร็วๆ สวัสดีค่ะ พบกับเราในช่องพลายทองคำนะคะ
ครับสวัสดีครับพบกับเราในช่องพลายทองคำนะครับกับพ่อแม่ FC ที่เคารพรักทุกท่านทุกคน
กวัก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  กวักใส่หัวด้วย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 
สายหัวด้วยสายหัว
ใส่หัวด้วยเร็วๆใส่ นี่
สายหัวมานี่
ใส่หัวก่อน
อ่ะกวักแล้วกวักสายหัว สายหัวสายหัวสายหัว
เนาะ สั่งไม่ได้ไม่ให้กินกล้วยเลย
หัว โอ้พี่ทองลองทักอยู่นู่นนะครับผม บรรยากาศยามเช้าๆที่บ้านพลาย ทองคำของเรานะครับบรรยากาศที่ แดด รู้สึกว่าจะจ้าแต่เช้าเลย
จากเกษตรยังจะเพชรหน้าจี
นี่ก็ ทำท่าดูจะร้อนพอสมควรนะครับช่วงนี้ฝนก็ทิ้งช่วงไป 2-3 วันแล้ว นาก็ เสร็จแล้วเสร็จแต่ยังไม่สมบูรณ์
เสร็จแต่ยังไม่เสร็จ
เดี๋ยวเราว่างๆเราจะไปเยี่ยมชมอีกที พูดถึงนาไม่ได้ครับของขึ้น
เป็นไร
เจอขโมยน้ำนา อยากจะไปเบิดสมองนะ
มีการบอกว่าคงขึ้นเป็นไรอยากไปทำนา
เดี๋ยวเราจะพาพี่ทองไปเข้าป่าแต่พี่ทองก็อย่างว่าแล้วครับพ่อแม่ซีปีนี้ไม่รู้เป็นอะไรดู
ได้ซื้อหมูสามชั้นมาทำอันนี้
มีน้ำมันไหลมาอีก ระลอกแล้วอย่างที่ผมว่านั่นแหละกระมับ ไม่สนิท ยังไม่ยุบ ต้องมีออกมาอีกบ้างดู ซึมเปียกนิดๆนะครับผมแต่เมื่อวานปิกาจูไหล อาบเลยนะครับผม
โอ้ยไม่เป็นไรธรรมชาติ
ไม่รู้พี่ทองเล่นกลอะไรเหนื่อย กับพี่ทองจริงๆครับปีนี้
ว่าปกติของพี่ทองเลย
2 ปีมาแล้วไม่ได้หาเงินหาทอง แต่ปีนี้มีหนี้สินด้วยพี่ทองไม่ช่วยกันทำมากินจะทำยังไงนี่ น้องพี่ทอง
ว่าปกติ
จะได้คะแนนที่ไหนไปใช้หนี้น้องดาวเรือง ไม่ใช่เขาจะยึดคืนด้วยวะยายหน่อย
เอามาแล้วจะปล่อยให้เขายึดคืนทำไม
เอาไม่มีคะแนนใช้หนี้เขาจะทำยังไง
อ้าวธกส.เขาไม่ เลี้ยงหรอก เขาไม่มีพนักงานเลี้ยงหรอกธกส.น่ะ ธกส.บอกว่าลูกค้าเอาไปแล้วเอาไปเลย
เอาเอ้ย ไอ้หยุดตกมันไม่ได้แห่งานหาเงินนะ
โอ้ยงานที่ไหนงานก็จะหมดเข้าพรรษาแล้วนับถอยหลังได้เลย
พูดถึงปีที่จะมานู่นนะเนาะ
อ้าว
เองโดนตัดงานอีกรอบนี่ บอกให้
ตัดไม่เป็นไรโบกทองเดี๋ยวยาวให้เร็วๆ รีบตัดจะได้รีบยาวเร็วๆ
ถอดออกบอกไว้เยอะหน่อย
นั่น เนี่ย ทำทา บังลูกน้องเพิ่นกระไดพูน ทำทาสำรวจ
เอา ขึ้น
มาเร็วมาเร็ว ดาวเรืองรออยู่นี่ก่อนเด้อ
เดินริ้วเลย
มาพี่ทองไปไว้ป่าก่อน เดินริ้วเนี่ยเขาจะพาไปไหนเนี่ย
ตกป่าแล้ว เอา
วันนี้จะให้ทำอะไรวันนี้
เออ
โอ้ไม่ให้เข็นหญ้าไปกินเองนะคะวันนี้
ทบทวนความจำหน่อย
ไม่ได้ให้วิ่งเข้าป่าเหมือนทุกวันแล้ว
ไป
วันนี้อยากกินก็ต้องทำเอง
ดู ไปทั่วเลย
อ้าวเข้าไปตรงอยู่อย่าเพิ่งพูดเขาไปเป็นไร
ไปตรง ตรงอะไรเห็นว่าทางไป
เอาก็ช่างเป็นไรไปได้อยู่นู่นเห็นไหมยังรู้จักเลี้ยวเอาเข้าป่าก็กินอยู่ในป่าได้เด้อพี่ธง
ทางเดิน โอ้ถอยดึงมา
พาพ่อเข้าป่าเลย
เย็บ จับ
ดู
เฮ้ย
<coughs> ดูจะทำยังไง
นี่ ลงเลย นี่
นี่ปล่อยปล่อย ดูเข็นให้มันตรงๆหน่อยทางน่ะ อยากกินเองก็ต้องทำเองสิ ก็จะถึงแล้วเร็วๆเร็วๆเร็วๆเอามาให้มันตรง เข้าป่าไปทำอะไรอีกหนู
เดิน เอา
ถ้าถึงที่เร็วก็ได้กินเร็ว
เอา
ทำอะไรช้า ไทยหอบยาวิ่งเข้าป่าแล้วทำไมเร็วเถอะ ว่าทองไม่ชอบวิธีนี้ ทองชอบหอบแล้วได้วิ่งเข้าป่าเลย เข็นรถใสมันช้า บอกไม่ทันใจเลย หิวหรือยังทีนี้ ครับก่อน สั่งไม่ได้เลย เอากินไป เดี๋ยวจะให้เคียนพ่อเองเข้าบ้านตอนเย็น
ตอนนี้เราก็เอาพี่ทองไปไว้ในป่าเสร็จแล้วกลับมา เจอแต่น้องดาวเรืองนะครับผม ดาวเรืองก็ ไปโรงเรียนเหมือนเดิม วันนี้ อีกวันหนึ่งนะครับผมก็ฝากพ่อแม่ FC ไปเป็นกำลังใจ ให้กับโรงเรียนอนุบาลช้างโขลงของเรากันด้วยนะครับผม พี่ทองเข้าป่าไปแล้วดาวเรือง ยืนโยกเยกโยกเยก ฮะ โอ้โห เจอหญ้าตุ๊กแกเข้าไปครับ โอ้เสียงเคี้ยว อย่างอร่อยอร่อยเลยดังจวบจวบเลย เริ่มชินทางไปโรงเรียนแล้วนะครับผมตอนนี้ แต่ก็ยังว่านะยัง การขี่ก็ยังลกเล็กลกเล็ก ถ้าให้ยายหน่อยขึ้นขี่นี่ไปไม่ถึงโรงเรียนแน่นอน ลองไหมยายหน่อยวันนี้
แต่ขึ้นยังจะขึ้นไม่ได้เลยให้ขึ้นได้ก่อนค่ะให้ขึ้นได้ก่อน
เอาเดี๋ยวทำบันไดให้
ถ้าขึ้นได้นะก็สงสัยจะไปได้อยู่นะคะ
มั่นใจขนาดนั้นบ่
เอาก็คนอยู่ข้างล่างก็จูงหูไปด้วยคนขี่ก็ขี่อยู่ข้างบนค่ะ
คนจูงเนี่ยมันจูงไม่ดึงไม่อยู่หรอก ใช่ไหมดาว
ขอให้ขึ้นได้ก่อนนะคะ ถ้าแบบนี้สงสัยขึ้นไปแล้วหล่นตุ๊บขึ้นไปแล้วหล่นตุ๊บเลยแหละ
หล่นตุ๊บก็ โดนของดีดาวเรืองไปเลยเนาะดาว อะไรจะหล่นง่ายขนาดนั้น
เอา
โอ้ดู คำยาแต่ละคำครับ
อันนี้มีแต่ตุ๊กแกอย่างเดียวเลยดินี่
ชอบนะครับชอบ
ถ้าฝนไม่ตกก็ไม่ได้กิน
เดี๋ยวจะได้ พาไปอาบน้ำอาบท่า เตรียมตัวไปโรงเรียน เหมือนเดิมนะครับ พี่ทองนี่สงสัยจะงดการเข้าโรงเรียน ถาวรเลย เพราะว่าถ้าไปนี่น้ำมันตกทั้งปีแน่นอนขนาดนี้ยังเป็นขนาดนี้
เขาก็ดาวเรืองไปกินเทน
ให้ดาวเรืองไปหามาฝากพี่ทองแทนใช่ไหมยายหน่อย
ใช่
ขนาดดาวเรืองเอามาฝากพี่ทองยัง ย้อยแล้วย้อยอีกอยู่นี่แหละ ไม่รู้จะย้อยอะไรนักหนานะพี่ทองนะ เอาจน ไม่ได้ทำมาหากินอย่างว่าเลย พูดไปก็ไม่ FC ก็บอกว่าบ่นอีกเลย
เอาก็บ่นจริงๆ เดี๋ยวถึงเวลาเดี๋ยวเขาก็ทำให้เอง
เมื่อไหร่ไม่รู้ครับอ่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมในครอบครัวพลายทองคำของเราเป็นอย่างดีนะครับผมก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ยกมือก่อนกวักแล้วกวัก
รักทองคำและน้องดาวเรืองน้อยแต่ขอให้รักนานๆฝากทองคำและน้องดาวเรืองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับผมพบกันใหม่พี่บูน่าสวัสดีครับบ๊ายบาย
กวักแล้วกวัก สวัสดีค่ะ